ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวิโตทิตังเปตานังปะกปติ อิจิตังปฏิตังตุหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปริสุสังกปาจันโทปนะโสยถามนิโช ติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังอุทาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง วันนี้เอานิทานเรื่องอะไร เรื่องอะไร เอาวันห้าก็เรียกว่าให้โยมตอบ พระเขาเทศกัน ว่า ทานกับศีลเนี่ย ยังได้ดีกว่ากัน ฮะ เอาเอาตรงอย่างไรเลย
โอ้ สรุปง่ายจังสรุปง่าย
ว่าพระอันนั้นสมัยก่อนเนี่ย ชิงไหวชิงพริบกันนะ มาแต่ต่างวัด ก็เอาชนะอย่าเอาชนะอย่างเดียว ให้ชนะไว้แล้ว ก็ทำทานแล้วสิ้น อะไร อย่างไรดีกว่ากัน พระคนหนึ่งเขาก็ว่า ศีลดีกว่าทาน นี่ องค์ที่เขา เขาว่าทานดีกว่าศีล เขาสองคนสององค์ก็ว่ากัน นี่เขากินฉันข้าวแล้ว ฉันข้าวไปแล้วก็ขึ้นนมาสเอาอีก อืม ขึ้นนมาสแล้วก็ว่ากันไป พระที่เขาว่า ศีลนี่ก็ทานนะก็ว่า ไอ้องค์หนึ่งก็ เขาว่ากัน พระสมัยก่อนนั้นเอากันจริงๆนะ พูด เด็กเด็กกินหัวเด็ก นะ พระ พระที่เขาว่า ศีลนี่ก็ทาน พระนั้นเขาก็ว่าที่ว่าทาน ฐานดีก็ศีล เขาก็ว่า เอาชนะเอาแพ้ก็นะ ว่าเมื่อกี้เนี่ยมัน มันกินอะไรมันแดกอะไรว่างั้น นิทานเขาว่างี้นะพระตะกอนนี่นะ แดกอะไร แดกศีลนะแดกทาน อันนี้ก็ว่า นี่ก็เอาว่ากันไป เดี๋ยวเอาชนะเอาแพ้ก็ ไม่เอาอะไรกันนะ พระเจ้าเอาชนะอย่างเดียว มันก็ต้องอนุโลมว่ากันไป ตาม หลักฐาน ฐานนี้ก็ดีอยู่ ถ้าว่าไม่ได้ฐานแล้วก็อยู่ไม่ได้พระก็อยู่ไม่ได้ มันต้องกิน ฉันทาน ของชาวบ้าน ศีลนี้ก็ดีอยู่ถ้าศีลนะ ไม่มีศีลนะก็ โอ้ย มันก็ต้องไปลักไปขโมยไปกินเหล้าเมายา อะไรก็ว่ากันไป นี่ก็ ท่านมานึกถึงที่โยมบัญญางนะ บัญญางเราเนี้ย วัดสว่างชาติเนี่ย แต่ว่า องค์หนึ่งก็ องค์หนึ่งเขาก็ว่า ว่า เขา ถามปัญหากัน วันนั้นเขาว่า ผม ผมเข้าใจดีแล้ว และอีกองค์นั้นเขาก็คัดค้าน มันเข้าข้างในเลย ใจมันเข้าข้างใน พระองค์นั้น อาจารย์ทานเขาว่า อาจารย์นะว่า มันเข้าทางใน เข้าใจแล้วมันเข้าทางใน พระท่านว่าก็เคืองนะ ที่มาถามว่าเข้าทางไหนมันก็เคืองเหมือนกันนะ ฟังฟังที่ว่าก็ตอบนะ อะไร มันเข้าทางหูแล้วก็มัน ไปถึงใจ โง่อะไรอย่างเงี้ยลง เธอบักเคืองเหมือนกัน ไอ้พระองค์นั้นก็เขาว่า เขาว่ากันอย่างนี้นะ ผู้หญิงคนหนึ่งก็ ไอ้หา ไปตักน้ำก็เดินใกล้ๆกุฏิพระแล้ว พระองค์นั้นเขาก็ว่า เขาท่องพระไม้อะ เอเตจันเยเอเตจันเย ฉันก็ คนโบราณไม่เอามาทนาย พอบวชแล้วก็มาหาเอเตเอเตจันเยมันมาจากไหน อ๋อมันไม่ที่มา ใน จิตตำนานเราเนี่ย เอเตจันเยจะสัมพุทธาเนกสัสโกตโยสเพพุทธาสมาสมาสเพพุทธา ปเหติกาสเพทัสสะพะโลเปทะวิสารเท โอ้ก็ว่าไง พระองค์นั้นก็ เอเตจันเยเอเตจันเย ผู้หญิงมาก็เอเตจันเย ตักน้ำมาแล้วก็ พระนั้นก็เอเตจันเยอยู่นั่นแหละ ผู้หญิงก็เลยว่า อะไร ไม่ค่อยดีอะ ว่า จันตจันโตจันก้นอะไร ก็แต่เขาไม่ว่างเงี้ยว่า มันเผยเผยเลิกยิ่งกันนี้ พระผู้หญิงตะโกนเนี่ยก็ก็แกนเหมือนกัน อืม ว่าจัน ก็ว่า จันโตจันก้นอะไร ไอ้พระองค์นั้นบอกว่า หากิน พอบวชใหม่หรือว่าพระบวชใหม่หรือว่า ก็ พระบวชใหม่หรือว่า โตอย่างเงี้ย จริงๆเขาว่าหนักกว่านี้พระนะ พอกันแล้วทำไมก่อนเลย พระสมัยก็เขาเล่าหรือว่าคนสมัย ไอ้ผู้เล่าเล่าให้มันเลยไปหรือไงก็ไม่รู้ ฉันก็มานึกนึกครับครับเหมือนกัน พระคนสมัยก่อนมันชอบว่าอะไรกลงๆ สัปปดงสัปปดนไม่ไม่คิดถึงอ่ะ ทั้งพระทั้งเจ้าทั้งพระทั้งชาวบ้าน โอ้โห อืม เอาละญาติโยมทั้งหลาย ด้วย ความสัตย์ความจริงในที่เล่ามานี้ก็ ขอให้ญาติโยม จงพ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายใดๆไอ้ที่ว่า อะไรนะ ไวรัส โด โควิด โควิดอีกแล้วลืมอีกแล้ว โอ้โห สมองแล้วมันแก่แล้วมันรั่วหมด จำได้แล้วก็เดี๋ยวรั่ว ลืมแล้ว ทางพระเขาว่า สัญญาอนิจจา สัญญาความจำได้ไหมแล้วไม่เที่ยง ตายจำได้แล้วก็ลืมเกลี้ยง หาทางออกไม่ได้ อืม โควิดโค อ่านตามภาษาไทยก็ว่าโควิดนั่นแหละ อ่า แต่ว่าภาษาฝรั่งก็จะอ่านว่าโควิด ภาษาฝรั่งมันว่า ว่านิทานเรื่องหนึ่งว่าไง ฝรั่งก็ไทย ไทยก็ว่าเอาไปแล้ว ใครขายไข่ไก่ ฝรั่งมันก็ไม่ฟังฟังแล้วมันก็ มันว่าได้ว่าไม่ได้มันอย่างเราอะ มัน ใคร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  ฝรั่งว่ากันใคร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  ใครขายไข่ไก่ มันว่าฝรั่งว่าใคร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  ไม่รู้เรื่องเลย ฝรั่ง ฝรั่งกับไทยเขา มันพูดคนละภาษา เรื่องก็เขาว่า เขาว่า ไอ้ไทยเขาว่า ให้ให้ให้ฝรั่งมาเหยียบเหยียบขี้ควายแล้วก็ เขา เขาเห็นขี้ควายแล้วนะไอ้ไทยเขาเห็นขี้ควายแล้ว เขาบอกว่ามูล ไอ้ฝรั่งดูโน่นดูพระจันทร์ พระจันทร์ แปลว่ามูลพระจันทร์โน่น เหยียบขี้ควาย เต็ม เต็มตีนเลย ไอ้ฝรั่งบอกว่า ภาษาไทยไม่พูด โอ้ มูล มองไว้ท้องฟ้าเหยียบขี้ควายเต็มตีน ครับแล้ว ขอให้ญาติโยม อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ โรคภัยไข้เจ็บไม่มี โอ้โหพระสังฆราชเขาจะ เขาจะสวดมนต์ ไล่ผีไล่ผีนี่ละมั้งท่า เมื่อคืนนี้ก็ออกข่าวหน่อย เขาไม่ออก ไม่ออกแล้วนะหรอ ดังนั้นเราก็ให้เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกข์ระเวนภัย ไอ้โรคร้ายทั้งหลายจงหายไปสิ้นไป ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เขาความจำนงทั้งหลาย ที่ได้ตั้งใจแล้ว คิดแล้ว สิทธมัทุอิทังพลังจงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จทุกประการเทอญ เอาแล้ว